นี่จ้า การทำกุยช่ายประยุกต์ ไม่ต้องใช้แป้งใช้แป้งเวียดนามห่อ อันนี้ห่อเสร็จแล้ว แล้วเราจะทำการทอด อืม นี่ ห่อเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ทอด กุยช่ายทรงปอเปี๊ยะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะจ๊ะ น้ำมันเดือดปุดๆ เป็นไงจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะ ทอดเสร็จแล้ว กรอบเลยนะจ๊ะ นี่กินกับน้ำจิ้ม อร่อยค่ะ ร้อนแน่ๆ จ้า อุ้ย จิ้ม อืม ฟินมาก